นี่กินในเบื้องเงินพ้นเดียวว่าต้องมีบางน้ำบ่มีเห็นบ่
ครับ
เราไม่ต้องใส่นะ
มีบักม่วงอยู่
นี่สีเลย
เปรี้ยวมันม่วง
อ
อื
ื
มเอาเลยนี่ครับหลังจากเขาเห็ดเรียบร้อยเขาจะกินแบบนี้ได้ป่ะเนี่ย
ม
กินแบบผ้าเลยใช่ไหม
ครับ
เทใส่เลยนะ
ครับ
เอา
กินแบบทหาร
นี่ครับเอียงก่อนเนี่ยใส่หมดเลยไหมเนี่ย
หมดแล้วครับ
ไม่เสียดายเลยเหรอ
ไม่ครับ
โอ้ดี วันนี้จ่าโอไม่อยู่ฝากอะไรถึงจ่าโอไหม
แล้ว
นี่
จ่าวันนี้จ่าคงไม่เครียดนะครับ
อันนี้ไว้ทีหลัง อันนี้ก่อนเอียงก่อนเนี่ย
มะม่วง
มะม่วงลงไป ปีดเลยได้ครับใส่หมดเลยใส่หมดทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มันจะนี่เหรอ
ยำ
ยำ
เอา
ข้าวย
ใส่นี่นะเอียงก่อนพริก
ข้าวยำกะปิ
พริก อันนี้เลยเบิดเลยเนาะ
ำหมดแล้วครับ
เลย
โอ้อ๋อ อันนี้เลยไข่
หมดแล้ว
ทำเลย
หมดเหมือนกัน
อืม
ดูนี่
ข้าวยำ
อันเนี้ย
นี่ค่อยใส่
หมูเนี่ย
หมูว่าเลยครับ
หมูก่อน เอา ดิว นี่ครับเป็นจังซี่เลยครับอันนี้ทานนี่ใส่ไหม มันจะล้นไหม
ไหนๆกันไหนๆล่ะ
ล้นครับ
เออ
โบ้บอ
ล้นอันนี้ก่อนครับ
ล้นไหม
ไม่ล้น
ล้นไหม
ไม่ล้น
ล้นไม่ล้น
ไม่ล้น
ล้นไม่ล้น
ไม่ล้น
ไม่ล้นเทเอา ไหนไหนกันไหนไหนจับ เอานี่ครับเทใส่จังซี่รถ โอ
แล้ว
้
กะไว้แล้ว
ว่าแล้ว เอา ดิวจัดการ
หลักอนามัยแน่นอน
นี่ครับถาดยังไงครับ
ถุงมือ
กะละมังไงเลยเนี่ยเอาขออนุญาตค้นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
เฮ้ย
นี่ครับข้าวคลุกกะปิแบบคักอีหลีครับนี่เพิ่ง
นั่นเข้ากับยำ
เออ
โอ้นี่ฮะ
ทุกอย่างต้องหมด
ทุกอย่างมันต้องหมดครับเนี่ยเห็นไหม
ครับ
นี่ครับนั่งรอกินกันเป็นน่าแซ่บประโยค
แซ่บครับ
นี่ครับ อืม
ช้อนด้วยมั้ย เอาแต่เนื้อเปื่อย
อืม เอาหมูหวานเทลง ให้หมด โอเบิร์ตกับบ่แมนเฮาอีกแล้วมั้เออ เอาพริกแห้งเอ้ยหมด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 เออเอานี่ลงพริกแห้งลง
มันมีสูตรเล่นยำไมคน
พริกแห้งลงพริกแห้งโยกพริกแห้งลง อืมอ่านี่ครับ
เลยให้แตก
เบิดทุกอย่างครับนี่ครับผม
เออมันอินเดีย
ข้าวคลุกกะปิแบบคักอีหลีครับ ข้างล่างถึงไหมเอาแค่นี้นะ โอ้นี่ครับแซ่บแล้วครับเขากับ
ล้วงมาครับ
ผมแบบเพียแรกได้ครับเพียแบบนี้ ปกติเห็นหน่อยๆมันสิแซ่บเด่นปะ
ครับ
เออนี่ครับ เหมือนเขาย่ำเลยจ้าว่ะ นี่ครับเอาพอแล้วนะ
นี่แหละสุด
นี่ครับครับ
เอาจริงนะ
ยอดแล้ว
ครับ
พร้อมกินยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมครับ
เอาเอาหลังจากเขาคลุกเรียบร้อยครับคลุกคลุก นี่เทงสิเลย ถอยอีกถอยอีก รู้สึกว่าถาดแรกเนี่ยมันสีมีแต่เนี่ยพอพอพอเอานั่นนะ
เข้มข้น
ถาดสอง ถาดแรกสิถาดมันสิหมูไอ้ยังอะเขาอยู่ข้างล่างนะครับนี่เห็นว่าน่ะ
ครับ
ตามแผนวะ
สามแผนครับ
อืม เอายกขึ้นอีกเออมานี่ เอาล่นบ่นี่
ล้นครับ
ไหนฮะนี่ครับเอาเดี๋ยวขออนุญาตจัดให้เรียบร้อยครับนี่ครับแบบคักอีหลีครับ